สองวันมานี่เอ่อ หุ้นขึ้นลงแบบกระชากใจมากนะครับดูเซ็ตแล้วแบบ อารมณ์แบบปิวปิ้วแบบใจไม่แข็งนี่มีแบบ ลงไปนอนกองกับพื้นได้เหมือนกัน แต่ในช่วงเวลามันแบบนี้นะครับมันก็มี หุ้น บางตัวบางกลุ่ม ส่วนใหญ่นะถ้าสังเกตจะเป็นหุ้นกลุ่มที่มีราคาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทขึ้นไปจนถึงประมาณสักสองบาทเนี่ย เป็นหุ้นที่ขึ้นลงได้ใจมากครับ วิ่งชนชิลลิ่งกันแบบโอ้โห เรียกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันภายในสองวันนี่แหละ ผมก็มีหุ้นแบบนั้นอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันซึ่ง เอ่อเป็นหุ้นที่ซื้อมาด้วยลักษณะของ ของเชิงความคิดที่ว่าเป็นหุ้นที่ถูก หุ้นที่ถูกของผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงหุ้นที่ turnaround ด้วยนะครับ คือหมายถึงว่าคนยังไม่ได้ตีมูลค่าให้ คำว่าไม่ตีมูลค่าให้เนี่ยอาจจะมองได้หลายแบบก็คือ พี อี ยังต่ำอยู่ ถ้าเทียบกับมูลค่าที่เขาควรจะเป็นนะครับ อย่างเช่น ถ้าวันนี้ พี อี สิบห้า เท่าหรือ สิบหก เท่าโดยประมาณเนี่ย ก็อาจจะยึดที่ พี อี สิบห้า เท่าไว้ก่อน แต่ กำไรของ คิว หนึ่ง เนี่ยพุ่งไปแล้ว เอ๊ะแต่ว่า พี อี ยังอยู่กับที่ แบบนี้ไม่ make sense ครับผมว่า มันเกิดภาวะที่เรียกว่า divergence อ่ามันค่อนข้างที่จะดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่าง พี อี เท่าเดิมกับกำไรที่เพิ่มขึ้นแสดงว่าเขายังไม่ได้ตีค่า พี อี ใหม่ แบบนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนซึ่งผมก็ได้มาหนึ่งตัวในช่วงเวลานั้น แต่การได้มาเนี่ยผมไม่ได้ได้คนเดียวผมก็เผื่อแผ่ นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มสมาชิกหุ้นปันผลด้วยทั้ง member ปกติแล้วก็ทั้งท่านที่ไปอบรมด้วยกันท่านที่อบรมเนี่ย ผมได้มีการพูดในห้องด้วยนะครับว่า รู้สึกจะเป็นคลาสของวันที่สิบสี่กรกฎาคม ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ จริงๆหุ้นตัวนี้ผมก็โพสต์ในกลุ่มสมาชิกไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เอามาลงใน detail ของตัว เอกสารการสอนด้วย ซึ่งผมมองไว้แบบ มองโลกในแง่ดีแบบดีเวอร์ๆนะครับ คือประมาณว่าไตรมาสหนึ่งเท่านี้เอาสี่คูณเท่านี้ earning per share จะเป็นประมาณนี้ถ้าเทียบกับ พี อี เท่านี้แล้วที่เหมาะสมสิบห้าหรือสิบหกราคาควรจะเป็นประมาณสักเท่านี้ ซึ่งดูๆแล้วเนี่ยมันร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ โหมันเวอร์วันเวอร์มากนะครับ แต่โดยในหลักการของผมแล้วเนี่ยหุ้นที่มี gap upside ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ถือก็ถือว่ามีปริมาณที่ ที่มากพอที่จะไม่เสี่ยงแล้วที่จะในการเข้าลงทุนนะฮะ แต่นี่มีถึงร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอีแบบนี้ผมว่า มันน่าลงทุนนะครับ และเป็นการโตที่โตจากเพิ่มช่องทางการขาย ไม่ได้โตจากการ turnaround หรือเพิ่งรับรู้รายได้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งคล้ายๆว่าเป็นลักษณะของการขาย product ของจริง บวกกับการ management เรื่องของแบรนด์ที่ดี เรื่องของการลดต้นทุนที่โอเคมากๆ ผมก็เลยซัดเข้าไปตอนหุ้นประมาณ บาทสิบเจ็ดสตางค์แถวๆนั้นนะฮะแล้วก็มาซื้อเพิ่มอีกประมาณบาทสามสิบ ผมมีหุ้นตัวนี้ไม่เยอะครับ เพราะว่าในในพอร์ตของผมเนี่ยมีหุ้นอื่นที่ เอ่อผมค่อนข้างที่จะลงทุนไว้เยอะพอสมควรเหมือนกัน ตัวนี้ผมมีอยู่ประมาณสักสามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปดร้อยหุ้นประมาณนี้ฮะไม่ได้เยอะ นะครับ เพราะกำลังคิดว่าเอออาจจะเป็นงบหลอกก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมดก็ซื้อไว้นิดเดียวประมาณ สามหมื่น กว่าหุ้นแค่นั้นเอง แล้วเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยเออมันเกิดปรากฏการณ์ที่แบบโอ้โห พวกมากลากไปครับเจ้าลงเจ้าเข้านี่ปุ๊บ คือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหรือเป็น เป็นนักลงทุนรายย่อยด้วยกันนะนะ ก็ซัดกันไปวิ่งชนลิงเข้าไปเลย หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง พออีกวันหนึ่งก็ เปิดขึ้นมาอีกโดดเข้าไปอีกแล้วก็วิ่งขึ้นไป หนึ่งจุดเก้าหก ลงมา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ปิดเหมือนเดิม ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อย work แล้ว <laughs> ถามว่าในรอบนั้นเนี่ยผมมีการขายไหมผมไม่ขายนะครับ ผมอยากดูว่ามันจะเป็นอีท่าไหน อยากรู้ว่าแนวคิดเรื่องของผลกำไรขาดทุนเรื่องของการขยายทางธุรกิจขยายรายได้ขยายกำไรการสร้างแบรนด์เนี่ย ผมว่า มันค่อนข้างที่จะมองเป็นในภาพระยะไกลได้นะครับ ภาพใกล้ๆเนี่ยผมไม่ค่อยชัดเจนเพราะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องของการดูกราฟเทคนิครายรายนาทีหรืออารมณ์อารมณ์ของของตลาด นะครับ ผมรู้แต่ว่าต้นทุนผมถูกกว่าแค่นั้นเอง ถ้าย่อลงมา ผมก็อาจจะเอาเพิ่มถ้ามีตังค์นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี ก็ดูดูไปทีนี้ เอ่อ เป้าที่ผมมองเนี่ยสำหรับตัวนี้ก็ประมาณสักสองบาท ผมว่าสองบาทก็ก็เก่งแล้วล่ะเก่งพอตัวแล้วล่ะ นะครับไม่กล้ามองมากกว่านั้นมันดู ไร้ซึ่ง ไร้ซึ่งอะไรอะ ความเป็นอนุรักษ์นิยมของผมด้วยนะครับ สองบาทกว่าๆเนี่ยผมว่าก็เก่งละ อันนี้ก็ประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังนะครับซึ่งเป็นหุ้นตัว หนึ่งในพอร์ตนะครับที่โตเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้คาดหวังว่าจะอยู่กับเขานานสักเท่าไหร่ก็ต้องดูตัว product ว่า เขามี ความหลากหลายมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่องทางการขายเนี่ยเขาขยายไปทางทางไหนได้บ้างทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ ก็รอรอดูกันไปอาจจะ work ก็ได้ครับไม่แน่ก็ต้องติดตามไป เรื่องของเรื่องเนี่ยในการที่จะลงทุนเนี่ยผมว่าเรามาติดตามเรื่องของของตัวธุรกิจดีกว่า มันกว่าเยอะครับ แล้วพอติดตามตัวธุรกิจได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราซื้อที่ราคาเท่าไหร่เพราะเราจะมีราคาเป้าหมายแล้ว ก็จากการคำนวณ พี อี หรือการคำนวณด้วย Dividend Valuation Metric ก็แล้วแต่นะครับ ได้หลายแบบเลย ซึ่งพวกนี้ผมก็จะมีสอนในคลาสเรียนของผมอยู่แล้วนะครับที่ไปเรียนด้วยกัน วันนี้ก็เลยอยากมาแจ้งเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า สิงหาเนี่ย ถ้า เอ่อ เดี๋ยวนะครับอาจจะเป็นวันที่ วันที่ช่วง ช่วงกลางๆเลยเลยเลยช่วงวันแม่มาแล้วครับอีกสัปดาห์หนึ่งผมยังไม่ ลงวันเวลาที่แน่นอนนะครับแต่คิดว่าเลยจากสัปดาห์วันแม่ไปเนี่ยประมาณสักวันที่สิบเก้ามั้งหรือวันที่สิบแปดนะครับจะจัดอบรมขึ้นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นที่หกแล้ว ซึ่งถ้าเกิดผมคิดอยู่ว่าถ้าเกิดจัดสองวันเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นที่หกรุ่นที่เจ็ดต่อกันเลยและคิดว่าจะรับรุ่นละแค่ยี่สิบคนเท่านั้น ไม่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 รับเยอะมากกว่านี้เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีลงดีเทลค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ มันต้องใช้เวลาซึ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้แก่นของมันไป ซึ่งลักษณะของการอบรมผมเนี่ยมันไม่ใช่การพูดพูดไปแล้วก็ น้ำท่วมน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงนะฮะ คือพูดปุ๊บผมก็จะซัดเข้าประเด็นเข้าพอเข้าประเด็นปุ๊บผมก็จะมีในส่วนที่จะสอบถามความเข้าใจเพิ่มเติมระหว่างทางด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนไปด้วยกันไปพร้อมกัน นะครับแล้วก็ไม่มีใครตกตกหล่นประเด็นสำคัญสำคัญอะไรไป ลักษณะของการเรียนการสอนก็จะเป็นประมาณของการ ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกลไกของตลาดไปก่อนแล้วก็เรื่องของความคิด เรื่องของการตัดสินใจความเข้มแข็งของเรื่องสภาวะจิตใจ การสร้างความได้เปรียบในการลงทุน ด้วยลักษณะของปัจจัยต่างๆนะครับวันนั้นเราก็จะไปดูกันว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะ สามารถสร้างความได้เปรียบได้อย่างเช่น เรื่องของการบริหารจัดการเงินภายในพอร์ต นะครับว่าถ้าโอกาสความเป็นไปได้ตัวนี้ถ้าเกิด เเราเปิด gap ไว้ upside มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราควรจะลงเงินเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตถ้าเกิดไม่ใช่ควรจะมี cut loss ไหม อ่าอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง cut loss ของผมเนี่ยมันก็แตกต่างกับของเทคนิคอีกโดยสิ้นเชิงเหมือนกัน นะครับมันแตกต่างกันไม่ไม่เหมือนกันอันนี้เราก็ต้องมาดูในคลาสในคลาสกันเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ารายละเอียด detail ลึกๆมันมีแต่ว่าถ้าผมว่างๆเนี่ยผมก็จะเอาทีละประเด็นทีละประเด็นเนี่ยมาเล่าให้ฟัง ก็ขอเชิญชวนครับท่านที่ว่างช่วงประมาณสักวันที่สิบ แปดหรือสิบเก้าสิงหาคมเนี่ยครับก็ มาสัมมนามาอบรมด้วยกันนะครับกับผม ผมก็จะเป็นคนที่สอนเองเนี่ยฮะไม่ได้ไม่ได้ให้ใครมา แล้วก็จะใช้ฐานข้อมูลของเซตของตัวหุ้นปันผลนะครับแล้วก็ตัวโปรแกรม แจกให้ท่านฟรี แจกให้ท่านฟรีเลยนะครับจากปกติ member จะจ่ายห้าร้อยบาท นะครับก็อาจจะมี อะไรติดไม้ติดมือให้นิดหน่อยเป็นตัวหุ้นหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็มีทำการบ้านมามี upside มีอะไร ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เก้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ถ้ามีโอกาสก็ ขอเรียนเชิญนะครับ เราพบกันวันที่ สิบแปด สิบเก้า สิงหาคม ส่วนสถานที่เนี่ย อาจจะเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมวินเซอร์แถวสุขุมวิทยี่สิบเอ็ด รถรถไฟฟ้าแป๊บเดียวถึงเลยนะครับ ทั้งวัน ประมาณ เก้าโมงครึ่ง นะครับถึงประมาณ สามโมงครึ่งหรือ สี่โมงประมาณนี้ครับ เอาประมาณคร่าวๆไว้ก่อน ใครว่างใครสนใจก็โทรมาอีกทีนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เก้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ อขอสายคุณนุ้ยก็ได้ครับเรียกผมนุ้ยแล้วกัน <laughs> ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ